หลังจากที่ เราตัดหญ้าแล้วนะครับแล้วก็ หลายๆวันหญ้าเริ่มแห้งแล้ว สิ่งที่ปรากฏขึ้นก็จะเป็น ตัวนี้ครับสวยงามมากครับ อยากจะเรียกตอนนี้ว่า สาวงาม แห่งทุ่งดอกหญ้า <laughs> นะครับกระเจี๊ยบครับ กระเจี๊ยบแดงเนี่ย เขาจะได้เวลาของเขาที่ ติดลูกแล้วครับแล้วก็มีดอก เช้าๆก็จะมีดอกออกมา โชว์ความสวยงามเฉดสีชมพู ขาวแบบนี้ครับ อยู่บนกลีบเลี้ยงแล้วก็ใบประดับครับ ที่เป็นลูกกระเจี๊ยบที่เราเรียกกันนี่แหละครับ ซึ่งสรรพคุณของเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเยอะแยะมากมายนะครับ สีเขาสวยจริงๆครับท่านผู้ชม ปลูกไว้ ครับ ทิ้งไว้ ในฤดูนี้พฤศจิกา ธันวานี่ก็ ติดลูกแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะนำไป เป็นน้ำสมุนไพรนะครับเป็นน้ำกระเจี๊ยบที่ทรงคุณค่าสำหรับการดูแลสุขภาพ เห็นว่า จะต้องไป ร่วมงานกับ ทำเป็นน้ำสมุนไพรไป ช่วยงาน ครบ100 วันของคุณย่า ข้างบ้านครับผม
แต่
ทุเรียน
ต้นชมพู่ต้นทุเรียนต้นเงาะ
วันนี้
ลูกใหญ่ไหม
แล้วก็ต้นลูกหมาก
พาเด็กนักเรียนมา
มีหมอนด้วย
เก็บกระเจี๊ยบ
เนี่ย
เก็บกระเจี๊ยบไปทำอะไรนะแม่
ไปต้มน้ำ
ต้มน้ำ
มีหนามด้วยเหรอ
ถวายพระ
จ้า
ถวายพระวันอะไรนะครบรอบ
นี่เห็นไหม
100
ครบรอบ
เป็นอย่างนี้
วันของ
10 ปี
เฮ้ยไม่ใช่ครบรอบ100 วัน ของคุณย่า
ที่ตายแล้วเหรอ
ใช่ครับนี่ฮะคุณครูก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบนี่เขาเรียกกระเจี๊ยบแดงลูก
ใครตายอ่ะ
คุณย่าชื่ออะไรนะ
คุณย่า
เขาเป็นไรตายอ่ะ
ก็อายุมากไงลูก
ประเทศไทยคนตายไปกี่คนแล้วอ่ะ
โอ้โห
โอ้ย
เยอะแยะเลย
เยอะมาก
เป็นคำถามที่เราตอบยากเลย
มันมีดอกไม้แล้วมันสวยดีไหมเนี่ยดอกมันเนี่ยเห็นปะ
สวยนะ
เนี่ย
แสบตา
เฮ้ยไม่เคยออกแดดเลยดิ ต้องออกแดดเอาต้นนี้เลยจามานพหรือต้นนู้น
เอาต้นไหนก็ได้อยากได้ตรงไหน
ต้นนะสักต้นนี้
เอาต้นนี้อ่ะ
เอาหนูอยู่ข้างนอกเลยหนูไม่ต้องเดินเข้ามาหรอก
เนาะ
มันเดียว
ต้นนี้มันร่องดี
ลมดี
ต้นมะขามใช่ไหม
ขอไปอยู่ในต้นมะขามก่อน
หลบล่ม
กินมะขามเป็นเปล่า
เย็นเป็น
เขากลัวดำมากเลยคนเนี้ย <laughs> พี่พอด ต้องพาน้องมาเที่ยวแล้ววันหลังเนาะ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์หน่อย เดี๋ยวเราก็จะตากกระเจี๊ยบที่นี่แหละ
ลูกแก้หายไปแล้ว
นี่มายืนตรงนี้ในร่มนี่
อยู่ในร่มลูก
ลูกอะไรเนี่ย
ลูกอะไรดี
เนี่ย
ลูกยอ
รู้จักไหม ลูกยอครับ มันเละไหม <laughs>
รู้จักไหมลูก
ได้
นี่ เนี่ยลูกใหญ่ดำเนาะต้นเนี้ย
ลูกนั้นต้นนี้ใหญ่
โตแล้ว เห็นป่ะ
อยู่ก็เห็นใน TikTok ของกินลูกยอแล้วเขาขายทิ้ง
ลูกยอเหรอ
มันไม่อร่อยเหรอ
มันลองชิมไหม
มันกินมันต้องเอาไปทำอาหารน่ะลูก
แต่เขากินแบบดิบๆเลย
กินเปล่าๆเลยไม่ได้
เพราะว่ามันจะไม่อร่อย
จ้ะ ที่บ้านหนูปลูกไหมคะ
ไม่
กินแต่กุนเชียง แล้วที่บ้านหมดหรือยังกุนเชียงอ่ะ
ไม่รู้
ซื้อมาเยอะป่ะ
หมดแล้ว อะไรสาดถูหนูอ่ะ
ฮะ
เมื่อกี้อะไรสาดถูหนูอ่ะเหมือนน้ำเลย
อ๋อแบบน้ำมันหยดจากต้นยอไงลูก อันนี้เป็น
มีน้ำด้วยเหรอ
ใช่ครับอันนี้ยอบ้าน ก็เรียกยอบ้านดูยุงขามีขายุงกัดไหม อ่ะเดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วฮะ
ฉี่ ปวดฉี่
ฉี่ได้เลยไป
ฉี่เลยลูก
ฉี่ตรงไหน
ตรงไหนก็ได้ห้องน้ำเปิด
ไหนห้องน้ำ
นี่ไงข้างหลังหนู
ฉี่ได้เลยตรงนั้นน่ะหนูยืนตรงนั้นแหละ
<laughs> เขาหาห้องน้ำครับอ้าวจริงๆด้วย นี่คือผลิตภัณฑ์เอ้ย ผลผลิตในปีนี้ครับท่านผู้ชม ได้หลายต้นก็เดี๋ยวก็เริ่มได้เก็บแล้วครับเดี๋ยวเราจะต้อง มา ตากที่ตู้อบนี้
สุดแล้ว
โอเคครับ
โอเคป้า
ไปได้แล้ว เดินนำหน้าเลยพี่